มาดูระดับเท่าแก่เขาทำงานกันครับ ลูกน้องไม่ต้องมี
ไหนนะ
ทรายตรงเนี้ยดันลงไปเลย
ดันลงไปเลยบอก
ใช่ไม่ให้มันลื่น นะ
เฮ้ยสั่งเลยวะ
สั่งแล้วเนาะ
แซมสั่งอ่ะ
<laughs> ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย โอ้ <laughs> โดนแซมสั่งอ่ะ ไป ทำให้มันเร็วๆหน่อย โอ้ <laughs> อ่า เจ้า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  อยู่กับป๋าตุงครับ ไม่ต้องจ้างแล้วมั้งลูกน้องนี่ เอ
ไหวไหม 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 นี่นะ ต้องถามรถแล้วไหวไหมรถอะไหวไหม
ไม่รู้ <laughs> อ่า นี่ครับโอ้
รู้สึกว่าชัน
ชันอยู่ แต่ไม่ใช่ปัญหาหรอก ไม่ใช่ปัญหาของผมมันเป็นปัญหาของหกล้อ ฮะ
แค่ปานนกเรื่องรวมแล้ว
ไม่ต้องปาดลงเลิก ไม่ต้องปาดลงเลิกนะครับไม่ต้องปาดลงเลิก
ครับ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 
อ่านู่นน่ะไปเอาดินจากนู่นน่ะป๋า เออเจ้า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  ป๋าตุงจัดให้ครับ ฮะ อะไรนะ
ลูกรังเยอะ
อู้มีแค่นั้นเลยทางนู้นมีแต่เวิงเวิงนู่นเนี่ย ลูกรัง
ว่าทำเขียวครับ
โอ้เขาให้พี่จัดก่อนเลยเปิดทางใหม่ประเดิมทางใหม่
ทำเขียวแรงๆหน่อย
อืม <laughs> โอ้ นี่แหละครับมาเท่าแก่ครับ ลูกน้องไม่ต้องมีแล้วครับ ปีนี้จะไม่ต้องจ้างลูกน้อง เออ เดี๋ยวชมแกหน่อย เจ้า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 
ฮะ
เจ้าเจ้า
เอาอยู่อ่ะ
เจ้าเจ้า
โอ้
<laughs> อ่า แจ๋วเลยครับ โอ้ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย พี่อย่าอย่าเบียดไปทางนี้เด้อหลุมนั่นนี่ เนี่ยเนี่ยตรงรถไถเหยียบเนี่ย หลุมแหละพี่มิ่มเพิ่งกบตะกี้น่ะเออเนี่ยเบียดไปทางนู้นหน่อย เบียดไปทางนู้น นะเสียแม็ก
No No
โอ้พอแล้วพอแล้ว
ดูทดลองยามาแล้ว ดูลองยามาแล้ว
รอ เนื้อลองยาวอ่ะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ป่าตึง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยลงเลยลงเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวดันให้
เอา เออเดี๋ยวดันให้ จะดันยังไงรถไถอยู่ข้างบน
ลงไปเลยลงไปเลย
อ๋อ นี่ครับโอ้ ไม่ไม่จ้างแล้วบ่ลูกน้อง ไม่ต้องหาใช่ไหม
จ้าง ให้มันไปกินเหล้าเลยให้มันกินเหล้าให้มันอร่อยไปเลย
อ่าหนู หนู ยังช้ำใจอยู่บ่
ทำใจอยู่
ไม่ต้องจ้างแล้ว
ไม่ต้องจ้างแล้วเดี๋ยวดูช็อตเด็ดเด้อ
ฮะ
ดูช็อตเด็ดแค่นี้ อันเนี้ย ต้องจ้างแล้วไม่จ้างจ้างใครแล้ว
เออ ไม่จ้างไงแล้วเอ้า <laughs> ระดับเท่าแก่เขาขับเองเลยเอ้า
เอ้า ขับเองเลย
ขับเองดันเองจ่ายตั๋วเองรับเงินเองนักเลงพอ เลยลูกพี่เบียดทางนี้หน่อย ว่าน่วมนะนี่น่วมนะนี่ <laughs> ไปไปไป เอออย่าเสียชื่อแม็กสายตอกสายดันนะ
ตัวอะไรวะ เอ้ยไม่ใช่ขึ้นภูเขาหรอก แค่นี้คิดคิดเออตักใส่เลยลูกพี่
<laughs> อ่า
เอาดินแห้งๆหน่อยนะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ยดูดูดูทางตื่นเต้นเหรอเฮ้ยขึ้นมาก่อนย้ำทางก่อน
ตื่นเต้น
ย้ำทางก่อน
โอ้ทางทางน่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ก็ดูน่าตื่นเต้นเหรอ เออทแบบนี้น่าตื่นเต้น
เออ
พอขึ้นนู่นแหละถึงนรกอะไม่เห็นเป็นไรเลย
เอา
ลงไป อันนี้ต้องย้ำทางก่อนไป
อย่าให้เสียชื่อสอสายันนะ
เฮ้ยใส่สองตักเสร็จเองก็ย้ำอีกใช่ไหม โอ้ดูทางตื่นเต้นก่อน
น่าจะไม่ติดหรอก <laughs> ทางตื่นเต้นวะ
เรียกเรียกตาเนียวมาดูที่ทางตื่นเต้น เออต้องต้องบอกหัวหน้ามิ่มเลย ทางตื่นเต้นยังไงวะ
อย่าใส่เกียร์สองออกก็พอ
อุ้ยคัน คันเนี้ยใส่เกียร์สามเลยคันเนี้ย สองร้อยสิบเป็นไงเนี่ย
อ่า
ย้ำทางก่อนบอก เดี๋ยวเดี๋ยว ย้ำทางก่อนบอกย้ำทางก่อน
ไป ย้ำทางย้ำทาง
ทางก่อนแล้วถอยไปขึ้นบอก
ลองดู เออ
เหยียบหน่อย ไม่อะไรเนี่ย ไปตรงเนี้ยเอาลงนิดหน่อย
มันจะรู้สึกนุ่มๆนิดนึง เจือเจือ โอ้มันเป็นหลุมหยอดไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นจุดหลัก เนี่ยเนี่ยเบียดไปทางนู้นนี่เบียดไปทางนู้นนิดนึง เบียดไปฝั่งนู้นนิด เบียดไปฝั่งนู้น เอาเอาใส่ตรงนี้นิดนึงเลย ดินเหนียวอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเขาบอกว่าทางตื่นเต้น เนี่ยทางตื่นเต้น ดันดันหน่อยดันมาตรงนี้หน่อย เดินเดินมา
อ่า
ดันดันมาติดตรงนี้หน่อยดิ
เอาไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ